สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทางช่องสวนสลิลทิพย์อยู่นะครับเนาะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาวอยู่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รักเกษตรทุกท่านครับผม เสาร์นี้กับสวนสลิลทิพย์เหมือนเดิมครับพี่น้อง สิพาพี่น้องมาชมบักม่วงดอกบักม่วงครับพี่น้อง <laughs> บ่แม่นบักม่วงดอกบักม่วง ปีนี้ครับผมต้นม่วง ต้นบักม่วงที่ใหญ่พร้อมที่สิออกดอกนี่ผมว่าทุกต้นแล้วครับผม ออกดอกหลายอีหลีครับพี่น้องปีนี้ออกทุกช่อทุกอ่าออกทุกกิ่งเลยครับมีงาหม่องใดนี่ออกเบิดครับผมเบิ่งจังต้นนี้ ปีที่แล้วญาติเพิ่นว่ามันก็ออกอยู่แต่ว่าบ่ออกหลายปานใดแต่ว่าบ่ติดหน่วยว่าซั่น แต่ว่าปีนี้นี่ ออกสู่งาครับผม ว่าแต่มีงาออกมาออกเบิด ต้นนี้ก็กำลังสิออกเห็นบ่นี่ ตอนบ่ทันเห็นนี่อันนี้ก็กำลังสิออกมานี่คือกัน นี่งากำลังสิออกนี่นี่พี่น้องซุ่มนี่ แม่นเบิดครับผม ดกคักอีหลีครับทุกต้นเลยทุกงาครับผมว่าถ้ามีงาออกมาออกดอกเบิดพี่น้อง โอ้คันมันออกดอกหลายปานนี้คันมันติดเบิดอยู่ห้วยกินบ่เบิดครับพี่น้อง <laughs> มีต้นเดียวก็กินบ่เบิดครับผม สะออนคักครับปีนี้มันออกดอกหลายอีหลีครับสำหรับต้นบักม่วงนะพี่น้องเนาะผมว่าอาจจะเป็นทุกต้นแหล้วครับผม บ่รู้ว่าสภาพดินฟ้าอากาศปีนี้สิเป็นจั่งใดเด้อ <laughs> มันจะค่อยต้นม่วงจะค่อยสิออกดอกหลายคักปานนี้ครับผม ต้นนี้สามงา <coughs> หนึ่ง สอง สามสี่งาก็สิออกเบิดพี่น้อง ดู บ่มีงาใดบ่ออกครับผม สำหรับตัวนี้นี่ออกเบิดสู่งาออกเบิดสู่กิ่งพี่น้อง แต่ว่ามันสิติดหน่วยบ่นั่นอันนั้นบ่รู้ครับผมต้องรอเบิ่งอีกครับผม เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องฮอดเดือนเมษาอาจสิเห็นหน่วยมันอยู่ดอกว่ามันสิเห็นอันได้หน่วยหลายปานใดเนาะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้สะออนแต่ดอกมันนี่แหละครับผม ออกหลายคักอีหลีครับผมดอก เพิ่งดูจังงานนี่ หัวเป็นพ่วงออกมาเพิ่งดู จักว่าจักกันช่อ กิ่งเดียวนี่นี่ กิ่งเดียวมันสิออกมาจากช่อนี่ กิ่งนั่นคือกันกิ่งนั่นก็ออกมาหลายช่อแล้วมัน กิ่งนี่ก็สิออกหลายช่อกันครับพี่น้องนี่เพิ่งดูนี่ โอ้ยสะอ่อนหมุมม่วงปีนี้ สภาพดินฟ้าอากาศจักสิเป็นจังไดเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งกันครับผม มันสิฝนดีคือมันสิลมแห้งคือมันสิแล้งคักก็บ่รู้ล่ะครับหม้องหัน ผู้บางคนเพิ่นว่าบ่ม่วงออกดอกหลายปานนี้ฝนสิดีปีนี้ว่าซั่นว่า แต่ว่าสภาพอากาศโลกเอาแน่นอนบ่ได้ดอกครับซุมื้อนี้ <laughs> หม้องบ่หนาวก็หนาวหม้อง หนาวก็เซาหนาวจังซี่ก็มีครับผมมึงดูพี่น้องโอ้ยสะอ่อนคัก มันออกหน่วยเบิดต้นนี้ ต้นนี้ต้นน้อยๆนี่ก็กินบ่เบิดครับผม สำหรับในสวนนี่ มีอยู่สองต้นที่หัวตาสิเริ่มออกดอกไม้ครับผมอันนี้นี่คือต้นหนึ่ง แล้วมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง อยู่ข้างบ่อ รูปหัวใจนี่แหละอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้คือกันครับผมมึงดู พี่น้อง ออกหลายคักอีหลีออกดอกนี่ ต้นนี้ก็เต็มคือกันครับทุกกิ่งทุกงาครับผม ปีนี้ผมว่าต้นมะม่วงทุกต้นแล้วครับ ออกช่อออกดอกหลายครับผมแต่ว่ามันสิติดลูกหรือบ่ติดนั่นบ่รู้คือกัน เบิ่งดูพี่น้องโอ้ยสวรรค์สวรรค์ งานน้อยๆเบิ่งมันสิออกมาจากช่อจะว่าพุ่น พุ่นต้นหนึ่งช่อหนึ่งเอ่อ งานหนึ่งออกมาจากช่อพุ่น เฮ้ย นี่คือต้นม่วงพร้อมออก หน่วยสำหรับปีนี้นะพี่น้องปีที่แล้วออกแต่ว่าบ่หลายเพิ่นว่าจากสำหรับปีที่แล้วมันก็ออกอยู่แต่ว่าบ่หลายแล้วก็บ่ติดหน่วยพร้อม รอชมกันครับเดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับผม เดือนเมษาเฮาอาจสิเห็นแล้วล่ะหน่วยมันมาพี่น้องเนาะ <laughs> แล้วก็สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่สละเวลาเข้ามาชมคลิปของทางสวนสลิลทิพย์มื้อนี้ เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม ว่าสวนสลิลทิพย์เฮาสิมีหยังมาฝากนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ